สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีเด็ก5 ขวบไปแหละ วันหนึ่งเขาก็ถามแม่เขาแม่จ๋าแม่จ๋าแม่เคยไปสวรรค์ไหม ส่วนอีนางแม่ก็บอกว่าไม่เคย ไม่มีใครได้ไปสวรรค์หรอกลูก ยังไม่ถึงเวลาแม่ก็บอกลูกไปแบบนั้น แต่ลูกสาววัย5 ขวบก็บอกว่า เมื่อวานเนี้ยน้องสาวของแม่นะแจ๋วอ่ะนะแจ๋วอ่ะเขาจะไปสวรรค์ดีนะ ที่พ่อเนี่ยเขายังช่วยนะแจ๋วไว้ทัน เขานอนทับอยู่บนตัวนะแจ๋วแล้วนะแจ๋วก็ร้องครวญคราง แล้วจะถึงสวรรค์แล้วจะถึงสวรรค์แล้ว ถ้าคุณพ่อไม่ช่วยนะแจ๋วนะป่านนี้น้าแจ๋วคงไปสวรรค์แล้วล่ะแม่